การสั่งสมบุญนำสุขมาให้ บุญเป็นชื่อของความสุข เป็นเครื่องชำระจิตให้ผ่องใส เป็นคุณเครื่องแห่งความสำเร็จทั้งปวง บุญทำแล้วส่งไปถึงบุญญาได้ บุญตัดรอนวิบากกรรม ทั้งหลายในการก่อนได้ บุญเป็นที่พึ่งของเรา ที่เราจะต้องทำให้มีและให้มากและให้ต่อเนื่อง เพื่อความปลอดภัย ในชีวิตปัจจุบันในวัฏสงสารในอนาคต เรามีบุญมากอุปสรรคน้อย มีบุญน้อยอุปสรรคมาก ไม่มีบุญก็ลำบากมีบุญไม่ลำบาก case study วันนี้ เจ้าของเคส คลอดลูก เมื่อตั้งท้องก็ รู้สึกไม่ลำบาก อยากจะทำบุญ เมื่อคลอดลูก ก็คลอดได้โดยง่าย ไม่มีความทุกข์ไม่มีความลำบากมากมายอะไร เพราะ ลูกในท้องเป็นผู้มีบุญมาเกิด และเจ้าของเคสเองก็ทำบุญ <coughs> ในอธิษฐานจิต ให้คนดีมีบุญมาเกิด และให้คลอดง่าย ที่บางคน คลอดยาก และทุกข์มีความเจ็บปวดทุกข์ทรมาน ตอนคลอดกับบางคนไม่มีความทุกข์เจ็บปวด ตอนคลอดเพราะ วิบากกรรม <coughs> ที่เคยผูกมัดสัตว์ ขังสัตว์ ทรมานสัตว์ มาส่งผล ให้เวลาคลอดลูก ก็ลำบาก แต่ที่คลอดง่ายเพราะ วิบากกรรมปล่อยสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ ให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน คือปล่อยปลา ปล่อยโคเหล่านี้ จึงทำให้ คลอดได้โดยง่าย เพราะนั้นเนี่ยมีบุญ มันก็ไม่มีอุปสรรคไม่มีบุญ ก็มีอุปสรรคมีบุญน้อยอุปสรรคมากมีบุญมากอุปสรรคน้อย เพราะฉะนั้นการคลอดลูกนี่ก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ที่บุญจริงๆเราก็จะต้องทำบุญมีบุญ ทำบุญด้วย ก่อนทำก็ปิติใจ วาดภาพว่าจะทำอะไรบ้างแล้วก็ปิติใจ กำลังทำก็ปิติ ใจหลังทำแล้วนึกถึงก็ปิติคนลุกสู้ชูชัน ปลื้ม บ่อยๆ เสมอๆเป็นอาจิน อย่าปล่อยให้บุญที่เราทำไม่ดีแล้ว ไม่ได้รับการระลึกนึกถึง จะทำให้ บุญนั้น โอกาสส่งผลน้อยลงต้องนึกถึงบุญนั้นบ่อยๆเนืองๆเป็นจาคานุสติศีลานุสติเป็นต้น เราก็ทำบุญ ให้ชีวิตสัตว์เป็นทานเนี่ย ปล่อยปลา <coughs> มาตลอด การยาวนาน ถึง21ปี แม้นว่าฝนจะตกรถจะติด โควิดจะมา <coughs> ลม ร้อนลมหนาวล้อมวัด น้ำแห้งน้ำมากอะไรอย่างไรเราก็ ไปปล่อยปลากัน <coughs> บางคราวก็รถติดไม่ทัน ได้มีอาโกเป็นประธานในนามชมรม ปล่อยปลาบูชาเจดีย์ ถ่ายทอดเสียงให้แก่กลุ่มปล่อยปลายามเช้าอาโกทุกท่านได้รับฟัง ปัจจุบันก็มี Facebook และมี Zoom ขยายไปทั่วโลก ทำให้เราแม้นอยู่ไกลแสนไกล อยู่ตรงไหนก็มีโอกาส ได้มาปล่อยปลา ปล่อยโคร่วมกัน เสียงสาธุการพร้อมกัน มีจิตใจที่สว่างไสว แล้วก็บุญนี้เป็นดรอนบาป โอกาสนี้มีได้เพราะมีอาโกนั่นเอง ก็ขออนุโมทนาบุญกับอาโกกลุ่มปลายปลายามเช้า และเจ้าภาพวันนี้รวมถึงทุกท่านที่อยู่ไกลแสนไกลเท่ากับอยู่ใกล้ด้วยกัน ขอให้บุญส่งผลศักดิ์สิทธิ์ <coughs> ชีวิตปลอดภัยแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ ปีติปราบปลื้มใจตลอดเวลาสุขใจตลอดเวลา เงินทองก้อนใหญ่ไหลมาเทมาตลอดเวลา เป็นพระธรรมกายตลอดเวลา แช่มชื่นทั้งลืมตาหลับตากลับดุสิบุรีอย่างสง่างามมาก ทุกภพทุกชาติรวยอันดับหนึ่งตลอดไปทุกภพทุกชาติถึงที่สุดแห่งธรรมเธอ เราปล่อยปลากันได้วันนี้เพราะมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ผู้เป็น ต้นบุญสร้างวัด ให้เป็นวัดที่ดีที่สุด สร้างพระให้เป็นพระที่ดีที่สุด สร้างคนให้เป็นคนที่ดีที่สุด ไม่มีหลวงพ่อไม่มีวันนี้ ไม่มีวัด ไม่มี196ไร่ ไม่มีโบสถ์อันสวยงาม ไม่มีศาลาจาตุมศาลายามาดุสิตอะไรต่างๆเอามาก็มีสภาจา คนทั้งหลายชุดขาวพระ ภิกษุ สวยงามสง่าเป็นระเบียบเรียบร้อย สวยงามบริสุทธิ์ คนก็มากันมากมาย ด้วยเมตตากรุณาของหลวงพ่อ ที่ทำให้ คนทั้งหลายศรัทธาเลื่อมใสมาแล้วมีความสุข พระอาจารย์ยอมรับเลยว่า <coughs> มาครั้งแรกเนี่ย มีความสุข เห็นคนหนุ่มสาว ชุดขาวเรียบร้อยพูดจาไพเราะมาก ประทับใจจริงๆพบหลวงพ่อครั้งแรกนี่เกินเป้าหมายความว่า เกินคาดหวัง ที่อะไรที่เราหวังไว้เนี่ยไอ้ที่มันจะเกินหวังเนี่ยมันไม่มียาก เนี่ยมีเรามาพบหลวงพ่อเท่านั้นแล้วก็รู้โอ้ เกินคาดหมาย รูปสมบัติคุณสมบัติ ทุกสิ่งทุกอย่างเสียง กิริยาการธรรมะ ทุกอย่างเพราะนั้นดี เกินเป้าเกินคาด และก็เกินคาดจริงๆในทุกโครงการไม่ว่าจะเป็น เอาแค่สภาจาก็ 12,000 <coughs> หล่อทองหลวงปู่ เป็นไปได้อย่างไรทำสำเร็จไปแล้ว สภา มหาธรรมกายเจดีย์องค์พระล้านองค์ให้คนมาจองเป็นเจ้าภาพกัน ไม่เคยคิดว่าจะเป็นไปได้ก็เป็นไปแล้ว สภาธรรมกาย สากล วิหารหลวงปู่หล่อทองหลวงปู่ อาคาร ภาวนา60 ปี อาคาร100 ปีคุณยาย เกินคาดทั้งนั้นหอฉัน เกินคาดทั้งนั้นอาคารพระผู้ปราบมาร เกินคาดหวังทั้งนั้นตึกสงฆ์ปัจจุบัน อาคารหนึ่งไม่มีสองอาคารบุญรักษา ศูนย์กัลยาณมิตรทั่วโลกเป็นไปได้ ไม่น่าเชื่อตักบาตรหมื่นรูป20,000 รูปเกินคาดอีกแล้ว ทั้งนั้น ความดีที่เกินคาดหมายหลายๆอย่างไม่มีประมาณนรกสวรรค์ ไม่เคยรู้ไม่เคยเห็นก็ได้รู้เห็นเหมือนจริง ในอดีตที่เขาว่ากันมามัน ใกล้เคียงเท่านั้น เพราะนั้นดี หลวงพ่อนี่ทุกอย่าง เกินคาดในเรื่องของความดีงาม ทั้งตัวท่านเองทั้งหมู่คณะทั้งผลงาน ทั้งความสุขให้เกิดขึ้นแก่ชาวโลก โดยเฉพาะการเข้าถึงธรรมหรือพุทธรัตนะ พระธรรมกายภายใน สอนให้คนเข้าถึงพุทธรัตนะคือพระธรรมกายภายใน มีเป้าหมายให้ทุกคนได้เข้าถึง เอาเขตในก่อน และหลวงพ่อก็นำนั่ง ไปทั่วโลก ทั้งวันมาฆะวันวิสาขะวันบูชาข้าพระวันอาทิตย์ต้นเดือนวันอาทิตย์ ธรรมดาทั้งบ่ายทั้งเช้า มีอยู่ใน YouTube มากมาย ลูกศิษย์ทั้งหลายอยู่ทั่วโลก ได้ฟังแล้วก็ได้เข้าถึงธรรมหลวงพ่อจึงชื่อว่าตะวันธรรม ทั้งเพลงและภาพทั้งเสียง case study เทเล่าฟาบุรี สอนสมาธิทั้งนั่งยาวนั่งสั้น ให้กำลังใจมืดตื้อมืดมิดมีสิทธิ์เข้าถึงธรรม คุณความดีทั้งหลายมากมาย ทั้งปริยัติให้เป็นอันดับหนึ่งของประเทศบ่อยๆมีสามเณรมากที่สุด มีพระมากที่สุด พอไปทั่วโลก คุณความดีมากมายกตัญญู นักเรียนนักศึกษาวีสตา นักศึกษาก็ทางก้าวหน้าชมรมพุทธ ข้าราชการประชาชนก็ปฏิบัติธรรม มีแต่สิ่งที่ดีถ้าทุกคนมีศีลมีธรรม โลกนี้ไม่ต้องมี ศาลไม่ต้องมีทนายไม่ต้องมีอัยการไม่ต้องมีคุกไม่ต้องมีทหารไม่ต้องมีตำรวจไม่ต้องซื้ออาวุธ ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องทุกข์กายไม่ต้องทุกข์ใจไม่ต้องเดือดร้อนใจไม่ต้องเศร้าหมองใจ ถ้าทำความดีตาม หลักการในพระพุทธศาสนาที่หลวงพ่อได้แนะนำอบรมสั่งสอนโดยให้การปฏิบัติธรรม ถ้าภายในหยุดนิ่งสงบเพราะสันติสุขภายใน เข้ามาสู่สันติสุขภายนอก มีใครก็จะทำบ้าง เพราะนั้นหลวงพ่อมีพระคุณอย่างยิ่ง ขอกราบแทบเท้า นอบน้อมบูชาคารวะ และขอทุกทุกคนทุกท่านน้อมบุญถวายหลวงพ่อของเรา ให้หายป่วย มีพระธรรมกายที่สว่างไสวมีญาณรู้เห็นที่ไม่ติดขัดกว้างไกลไม่มีประมาณสุดประมาณตลอดกาลเทอญ ขอให้ท่านเจ้าภาพทุกคนนั้นจะมีแต่ความสุขทั้งกายและใจ จะมีดวงบุญที่ใส สว่างกว้างใหญ่ไม่มีประมาณ จะมีสมบัติจากกระพัฒจินไตยท่านใช้ในปัจจุบัน เข้าถึงพระธรรมกายโดยเร็วพลัน ขอให้มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงมาก ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ผิวพรรณผ่องใส หน้าอ่อนกว่าวัยอายุขัยยืนยาวนาน อวัยวะครบถ้วนบริบูรณ์สร้างบารมีเพิ่มพูน สุขทั้งกายและใจสุขทั้งนั่งทั้งเดินทั้งยืนทั้งนอนทั้งหลับทั้งตื่น ชื่นมื่นตลอดกาลเกษมสำราญ เบิกบานไม่มีประมาณขอให้ผมไม่งอกหนังไม่เหี่ยวฟันไม่หัก ตาไม่ฟางหูไม่หนวกหลังไม่ค่อม สติไม่หลงไม่เลอะเลือนไม่ฟั่นเฟือนอายุยืนยาวนานมากๆ120 ปีแข็งแรงดูดีเหมือน20 ปีตลอดกาล ทนทานยาวนานตลอดไปเรื่อยเรื่อยไว รวยแซงดับหนึ่งตลอดไปถึงที่สุดแห่งธรรมเทิน
สาธุ
เราก็มาเทปากันนะ อาราธนามหาปูชนียาจารย์ให้เห็นชัด ใสสว่างเบาสบาย ตั้งใจให้ดีนะ 0 7 2 ชิตังเมเข้าถึงธรรมชิตังเมเข้าถึงธรรมชิตังเมเข้าถึงธรรม อา ธุ อา ธุ อาธุ หลวงพ่อหายป่วยปัจจุบันเช้านี้ลูกๆรวยทันทีและเข้าถึงพระธรรมกายเดี๋ยวนี้พระภิกษุสามเณร เข้าถึงพระธรรมกายทรงอภิญญา ปฏิสัมภิทาปาฏิหาริย์ปริยัติปฏิบัติปฏิเวทเทศนา ภาษาต่างประเทศอันเป็นสาเหตุให้ชาวท้องถิ่นเข้าถึงพระธรรมกายโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกประการเทอญ อีช่อง